ดับทุกข์บำรุงราษฎร์ฝ่าพระบาทคอยห่วงหา ด้วยรักและเมตตาปวงประชาเป็นสุขศรี ขอเชิญพวกเรามาเทิดบูชาพระภูมิ ทรงพระเจริญดีเป็นร่มเกล้าตราบเท่านาน วันนี้พวกหนูหนูจะพาสู่เรื่องไขขานวัฒนธรรมอันตรการสานฝันสู่ความเจริญ อีกทั้งเศรษฐกิจ รู้จักคิดไม่เคอะเขิน เชิญท่านมาเพลิดเพลินพร้อมเผชิญอาเซียนเอ่ย สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันเด็กหญิงภูณัชชาพิมลศรี สวัสดีครับ ผมเด็กชายวุฒาพงศ์พิทักษ์สุวรรณ พวกเราเป็นตัวแทนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครับ วันนี้เราจะขอพาทุกท่านพบกับการแสดงอันยิ่งใหญ่สุดอลังการ เพื่อแสดงพลังของพวกเราชาวป.2 ในชุด ป.2 ขอใจ เทิดไท้ราชัน สานฝันอาเซียนครับโปรดติดตามรับชมได้แล้วค่ะ
ตีมือดังๆค่ะ
โอ้โหน้องป
เก่งจริงๆ
.2 ไม่รู้พี่อ้อมาเชียร์หรือเปล่านะครับ คุณพ่อมาอ้าวพร้อมนะครับเอากลับเลยลูกเอาคืนไปให้อาจารย์ลูกนะครับ
ปรบมือเป็นจังหวะเลยค่ะ ค่ะ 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 ปรบมือเป็นจังหวะ
สวัสดี
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้นักเรียนชั้นประถม
เลยค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
ศึกษาปีที่2ด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเป็นการทักทายทั้งครับ
มาจาก
ฟิลิปปินส์นะครับดูการทักทายนะครับ
พี่ปิง
ปรบมือตามจังหวะเพลงได้นะครับ
คุณพ่อคุณแม่ปรบไม่ได้ค่ะเพราะถือกล้องถ่ายรูปลูกอยู่ค่ะ
ครับ
ครับเป็นคำทักทายของแต่ละประเทศนะครับ
เจ้ากัมพูชาเขา
ตอนนี้จัดแถวดูนะครับป.2 จัดแถวตรงดีมากเลยนะครับดูนะครับ
มีนักทัวเซลมัด
ครับดูนะครับนี่ฝีมือของป.2 แค่นั้นเองนะครับ
สวัสดีตอนเช้า
ทำได้ยังไงไม่รู้ตรงมากเลยอาจารย์นุจรี
ค่ะตรงก็ตรงค่ะอาจารย์ประวุฒิ
ครับตรงครับเห็นแล้วว่าตรงครับ
จ้ะ
นักเรียนมองนะครับถ้าไม่ตรงเพื่อนให้มองให้ตรงเพื่อนนะลูกนะ
จ้ะ จ้ะ
ส่วนพี่น้องเรายังก็สบาย
นี่ห่าวค่ะ จ้า
พม่าว่ามิงกะลาบา
เดี๋ยวเรามีการแปลนะเรามีแปลสัญลักษณ์ไว้นะครับลองดูนะช่วงไหนนะครับ ถ้าคนไหนไม่มีบุญนี่มองไม่ออกนะว่าแปลว่าอะไรนะครับ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
แปลหรือยัง
เวียดนามพูดว่าสินเจ้า
น่านแปลแล้วนะครับ ตอนนี้แปลแล้วนะครับ แปลแล้วนะครับ เป็นสัญลักษณ์ของ
อินโด
อาเซียนนะครับ
ก็มีนะตัวสลามัดปากี
เป็นสัญลักษณ์ของอาเซียนนะครับ
อาจารย์ทรงวุฒิเก่งมากเลยค่ะอาจารย์ทรงวุฒิมอง
สวัสดีตอนเช้า
บอกแล้วคนไม่มีบุญมองไม่ออกแล้วครับ
ออกค่ะ จ้าจ้าจ้า
ต้องไปมองมุมสูงใช่ไหมครับ ต้องขึ้นไปมองข้างบนมุมสูงเลย
มาเจอหน้ากันทักทายไหว้กันยกมือสวัสดีสวัสดีเขาว่า
อะไรนะจ๊ะ อะไรนะคะ
ครับเป็นคำทักทายนะครับเป็นคำทักทายครับ
นี่ฮาว พี่น้องเรายังบ่สบายดี สบาย พม่าว่ามิงกะลาบา คูมุสตามาจากฟิลิปปินส์ พม่าว่ามิงกะลาบา คูมุส
นะอย่าลืมนะครับทับ8อยู่ด้านโน้นทับ2อยู่ริมสุดนี้นะครับ
แล้วทับหนึ่งล่ะคะ
ทับ1อยู่ถัดไปครับ แล้วก็3 4 5 6 7 8
เวียดนามพูดว่าสินเจ้า
เห็นไหมครับ แปลแถวกลับอีกแล้วอาจารย์นุจรีครับ
ค่ะเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ
นะครับ
อินโด
เป็นรูปอะไรนะครับอาจารย์ทรงวุฒิครับ
ก็มีนะตัวสลา
ตอนนี้เป็นรูปแถวตรงนะดูนะดูให้ตรงนะ
ครับผมครับ
ตอนเช้า
ตรงค่ะตรงแล้วค่ะตรงแล้วค่ะ
สวยงามมากครับแปลแถวสวยงามมาก
ครับ
ขยับไปขยับ
เดี๋ยวดูน้องป.2 นะจะร้องเพลงดังกว่าน้องพี่ป.3 อีกนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมครับอาจารย์ทุลีมองไปแถวตรงไหมครับ
ตรงค่ะตรงเป๊ะเลยค่ะ
ครับนั่นแหละครับ ครับ เป็นความน่ารักของป .2
ไม่มีระดับไหนตรงเท่านี้แล้วค่ะ
ครับ
เด็กๆจำจุดของตัวเองไว้
ขอบคุณมาก ขอบคุณอาจารย์นุจรีเลยที่มองไปแถวตรงได้
ครับ
ทั้งลึกทั้งด้านขวา
ขอฝันใฝ่
เดี๋ยวดูเสียงร้อง
ได้ยินแล้วค่ะเสียงดังแล้วค่ะ
นั่นไงไหมเสียงผู้หญิงเห็นไหมคะ
อุ้ยเพราะจริงๆค่ะเพราะจริง
เหลือเชื่อ
ๆอะไรนะคะ
ขอสู้ศึก
สุดยอด
ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว
ดังๆเลยลูกเดี๋ยวเรามีฮอนแจกลูก
ขอทนทุกข์
นี่ความแข็งแรงเห็นไหมครับ
รุกของ กายใจ ขอฝ่าฟัน
ฝ่าฟันอะไรคะ
พ้องภัยด้วยใจทนง
อะไรอีกนะ โอ้ไม่ใช่ป.2 ทำไม่ได้นะเนี่ยเสียงดังมากเลยค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
จะแน่วแน่แก้ไข ใน สิ่งผิด
นักเรียนช่วยกันร้องลูกเหมือนตอนที่เราซ้อมเลยลูก
จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง
เสียงเด็กๆน่ารักมากและเพราะมากเลยค่ะลูก ดังได้ไหมคะ
จะ ยอมตายไม่ให
โอ้้ผู้ชายขึ้นมาแล้ว
เกียรติดำรง
อาจารย์นุจรีครับตรงหน้าเสาธงเห็นไหมมีหมวกสีชมพูทุกท่านเลยนะคือ
ฮะ
ติด
อาจารย์ป.2 นะครับ
นะคะค่ะ
ต่อ
ครับ
มาให้กำลังใจครับ
หลัง
มาให้กำลัง
ครับ
อยู่ห่างๆอย่าง
ใจนะครับ
พระปฏิมา
ห่วงๆอยากจะเข้ามาใจจะขาด แต่เข้าไปไม่ได้
จะมาจับ
จริงๆถ้าทำได้คงยืนหน้าเสาธงแล้วคงเต้นตามนะครับ
ค่ะ สวยมากค่ะลูกดังๆเลยค่ะลูก
และที่
โอ้นี่แปลขบวนอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
เป็นคำ
ไม่แปลเขาโชว์หมวก
เราชั่วโมงนะครับ
อะไรนะคะ
ฝ่าลมฝนก็ทนสู้ทำ
นักเรียนร้องดังๆนะครับถ้านักเรียนร้องดังๆเนี่ยจะไพเราะมากเลยลูก
น้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
เพราะจริงๆค่ะเสียงเด็กเนี่ยเพราะที่สุดค่ะ
พ่อ เป็นมากกว่าพ่อคนใด
สุดยอดดังได้อีกค่ะ
พ่อเป็นหนึ่ง ในใจ
สวยมากโอ้นี่เราปรบมือแล้วเนี่ยโอ้ยอะไรสวย
โอ้สวยมากเลยครับ
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา
ปรบมือหมด อะไรนะคะ
เป็นแรงศรัทธา
สุดยอด
แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
โอ้ สุดยอดจริงๆค่ะสุดยอดจริงๆ สุดยอดจริงๆค่ะอาจารย์
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไป
ยังมีสุดยอดมากกว่านี้ใช่ไหมคะ
เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
โอ้ย
อาจารย์นุตรีเดี๋ยว ดูช่วงที่เวฟนะครับพร้อมกันพึบเลยดูนะครับดูนะเวฟไปนะครับตอนนี้เราเวฟหมวกอยู่นะครับ
อันนี้เวฟอยู่ใช่ไหมคะเวฟค่ะเวฟค่ะ
ครับ ไม่ใช่ปลาทองเล่นน้ำนะครับเราเวฟอยู่เดี๋ยวดูนะครับ
ค่ะค่ะ
เดี๋ยวดูตอนกลับนะครับกลับก็พร้อมเหมือนกันนะครับดูนะครับ กลับมาแล้วนะครับกลับมาแล้วเห็นไห้มครับ
โอ สวยมาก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  โอ้โห
โอ้โหได้รับเสียงปรบมือด้วยป.2 โอ้โหเห็นไหมครับ เวฟ
นำโดยในเต็นท์นะคะนำโดยในเต็นท์
สวย
ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธา
เสียงเด็กๆเพราะจริงๆค่ะครูยืนยันค่ะ
นักเรียนช่วยร้องครับลูก
ดังได้อีกค่ะลูก
จะขอ
ดังอีกค่ะ
ตามรอยเท้าพ่อไป
ดังได้อีกค่ะ
เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
สุดยอดจริงๆโอ้
เทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานรักษาสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
อ้าวมาแล้วครับ
สายเอวด้วยลูกสายเอวด้วยครับลูก
ขอเสียงปรบมือตามจังหวะเพลงเลย
สายเอวด้วยลูก
แดนดินถิ่นนี้
จ้ะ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 
ไม่ถือว่าที่ไหน
ใครปรบมือเป็นจังหวะขอให้รวย
รอยยิ้มอุ่นละไม้
ปรบมือก็ได้ครับถือกล้องถ่ายรูปอยู่ครับ
ทางที่มาเราราเธอ
เออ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 
แบ่งกันสิคะรู้นะไม่ได้มาคนเดียว
แม้ความเหนื่อยจะ ช้า
เรามากันทั้งปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา
ความหวังโตดังเคย
แม่ถ่ายรูปที่เหลือตบมือค่ะ
เสียงกลองยาวและเพลงร้อง
มือไม่ได้ให้โยกเอวไปเลยนะครับผู้ปกครองครับ
ก็เป็นกำลัง
ภาคไหวอีกภาคไหว
ใจ ร้องเพลงปลุกเรา
จ้ะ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 สะโพกดูสะโพกก่อน
เราจะสู้เพื่อวันใหม่ ย้ำเตือนตลอดไป
จ๋าจ้าจ๋าจ้า
ชาติคนไทยสามัค
เกต
คี
เอวป.2 ก็ไม่น้อยหน้าระดับอื่นๆนะครับ
มีอภัยให้แก่กัน
จ๋า
ใช่
เชื่อ
เธอกับฉันเป็นน้องพี่
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
เราเกิดร่วมแผ่นดินนี้
อาจารย์ตรงนู้นพูดไม่ได้แล้วลุ้นอยู่
แสนยินดีที่เป็นไทย คนไหนคนไทยจะรู้ได้ไง ถ้ามีน้ำใจและคนไทยแน่นอนใจกล้าใจแกร่ง
เอาละครับคนไทยมีน้ำใจทุกคนนะครับคนไทยมีน้ำ
ใจสู้กระชอนเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนสู้ตายสู้ตาย
จ้า สุดยอดจริงๆ
เพลงยอดฮิตนะครับเพลงนี้ครับ
ปรบมือตามจังหวะเพลงเลยค่ะ
สังเกตเอวนะครับสังเกตที่เอว
แป๊บเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
จ้า
จะรีบว่าไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม
จ้าจ้า จ้า
ก็เลยแก้ฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช่ไหม จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเออ
หายเป็นยังไงล่ะดูแถวหน้าดีๆ
อยากบอกยังไงถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แบบว่าให้รอ
จ้าจ้าจ้า
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
บอกว่าอะไร
สังเกตที่เอว
ท่านกำลังเข้าสู่บริการ
นี่ ดูท่าเต้นนี้ดูท่าเต้นนี้ถึงจะเท่
ฝาก
เอาเข้าไปลูก
หัวใจ
ใส่เอวเยอะลูก
เอาเอวเคล็ดไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ไปนวดให้
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
ดูท่านนี้
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก
ยกไหล่เยอะๆ
เห็นหน้า
ยกใหญ่ใหญ่
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแค่เธอโทร
ว้าวสุดยอดท่านี้
ใจคงขาดหิว
โอ้ ยอาจารย์
หากเธอโดนเสี้ยวเพราะมีมือดีโฉบไป
ดูเอวซะก่อน
แรกๆของฉันไม่รู้วิธ
เอวดีจริงๆเลยป .2 เนี่ย
ีเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อน เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
บอกว่าอะไร
ยังไงยังไง
ท่านกำลังเข้าสู่บริการ
ดูหัวไหล่ซะก่อนยกไหล่ขนาดไหน
ฝา กหัวใจ
ยักไหลเยอะลูก
ลง
โยกไหลเยอะ
ทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจไม่เก็บรักษา
ไม่รู้ว่าป .2 โยกหรือไม่โยกคนเอวโยกแล้ว
โยกลูกโยก
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็น หน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
ปรากฏว่าอาจารย์สมมุติไม่ได้แซวแล้วล่ะเราสองคน
โอ้โหเยี่ยมจริงเลยป.2 นี่นะฮะ อันนี้ท่อนจบนะครับ
เมื่อเจอหน้ากัน งานยกมือ
จบแล้วเหรอคะ
จบแล้วครับเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้ว
อยากดูต่อจังเลยอ่ะ
ฉันพี่น้องเรายังพอสบาย
นัดแนะกับผู้ปกครองไว้ตรงไหนนะครับอย่าลืมไปจับตัวกันเลยนะดูหายครับ
มาจากฟิลิปปินส์
ว่ามิงกะลาบา กูมุสามาจากฟิลิปปินส์
มาเลและบรูไน ใช้เหมือนกันสารพัด
ครับเป็นคำทักทายของอาเซียนนะครับป.2 นะครับ
เวียดนามพูดว่าสินเจ้ากัมพูชา
โบกมือกับผู้ชมโลกนะครับสวยงามมากลูก
สินจ๋า
อินโดก็มีนะตัวสลามัดปากีสวัสดีตอนเช้า
ครับเดี๋ยวผู้ปกครองทยอยนะครับทยอยไปพบอาจารย์ประจำชั้นนะครับรับลูกๆของท่านแล้วกันครับ
ต้องบอกอาจารย์ประจำชั้นนะคะก่อนที่จะรับนักเรียนกลับนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ครับ แต่ดูไม่ยากนะครับดูไม่ยากนะครับ
ค่ะแต่หาไม่เจอค่ะ
<laughs> นะครับครับขอเสียงปรบมือกับป.2 อีกครั้งหนึ่งครับระดับชั้นศึกษาปริญญา